บายดี กดไลค์กดแชร์ไอ้น้องก้อยก็พอคอย
เจ้าสบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาอยู่ทงอยู่ทา อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าพี่น้อง <laughs> อ่ามื้อนี้มาทงไฮ่ทงนาเด้อมื้อนี้มาทงไฮ่ทงนาพากันมา หาเลาะเบิ่งเนาะจัดสรรเบิ่งแนวดีๆพี่น้องมื้อนี้ตามทงไฮ่ทงนา บ้านเฮานี่แหละ มื้อนี้พามาเลาะเบิ่ง เขาเจ้าดำไฮ่ดำนาเนาะหรือว่ามาเลาะเบิ่งทิวทัศน์ธรรมชาติจบงามพี่น้อง พาไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมีหยังก็เบิ่งน้ำกันเฉพาะในมื้อนี้เนาะผู้เฒ่าพาเลาะ <laughs> ไปเชิญไปน้ำกันพี่น้อง อันนี้แม่นบรรยากาศบ้านนาผ้ามวลเนาะพี่น้องพาเลาะเบิ่งอีกก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ พาเลาะเบิ่งเขต หน้าหนองไห้เนาะหน้าหนองไห้ก็ถือว่าเดี๋ยวนี้หันอยู่เขต บ้านดงคำหลวงนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขต เดี๋ยวนี้หันเป็นบ้านแล้วพี่น้อง เออเป็นบ้านหน้าหนองไห้เลยเด้อบัดนี้เด้อ ถือว่าลงมาอยู่พี่น้ำบ้านน้ำทงไห้ทงหน้าพี่น้อง เป็นบ้านแล้วว่านี่บ้านหนึ่งแล้ว กำลัง ขยายออกมาเนาะ บ้านนี้เป็น อ่า บ้านทง ทงไห้ทงหน้าพี่น้องม่วนม่วนกับธรรมชาติเด้อบัดนี้เด้อ นี่ก็เป็นธงบ้าน บักกว้างๆเนาะบ้านนี้เนาะ บ้านนี้ อยู่แถวหนองไห้ แถวทงหน้าเนาะแต่ก่อนเป็นทงหน้าเด้อ เดี๋ยวนี้กำลัง อ่าดำไห้ดำหน้าเนาะเพราะว่าฤดูการผลิตพี่น้อง กว้างขนาดเลย แป้นหมดแล้วแถวนี้ อืมนี่มามาเบิ่งเถียงหน้า พูน ไกวกันอึกกระทึกอยู่บัดนี้ป้าผู้เดียวไกว เบิ่งเบิ่งขึ้นไปซ่องมึงก่อนบัดนี้ป้าโธ่
อาลาน
พูนแม่ย่าเอาหลาน กลางหันเขาก็ไปดำหน้าเนาะ
เออ
โอ้อันนี้เด้อสัน
สามอูสามอู
หืม <laughs> โหดอันนั้นก็ได้เฮ็ดพ่อวออยู่โห
อย่าอ้วนวิ
เออเอาให้ลูกให้เอาให้ลูกให้หลานไปดำหน้าเอาหลานต่อนี่ก็ได้
รับแล้ว
จังซี่แหละอยู่บ้านทงบ้านหน้าบ้านป่าบ้านดอนพี่น้องเอ้ย ผู้เป็นแม่เฒ่าพ่อเฒ่าแล้วก็ได้เอาลูกเอาหลาน <laughs> พูด ให้เขาลงไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อืม
มันเป็นบะนี่แหละเห็นบ่ทั้งเทื่อ
มื้อนี้อันผู้เฒ่ามังมวนเพิ่นพาเลาะพาเลาะเที่ยวเด้อ เลาะมาเบิ่งบ้านนาหนองไห้พี่น้องเดี๋ยวนี้กำลังดำอยู่นั่นนี่ก็ดี
กำลังดำหน้าอยู่นั่นนี่เด้อ
เออกำลังดำนา โอน ฝนตกหากะเซาก็เลยเลาะมาเบิ่ง เพิ่นผู้มักเลาะพาเที่ยวพาชมเด้อพี่น้องเด้อ
ฝนตกแห้งๆเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ
<laughs>
อยู่บ้านนาหนองไห้แต่ก่อนหันเพิ่นเอิ้นว่านาหนองไห้เนาะบัดนี้เป็นบ้านแล้ว
มื้อนี้ตั้งไม้เป็นบ้านเลยดิ
อืม เป็นบ้านนาหนองไห้แหละสิพาเที่ยวเบิ่งเบิดอันเขตนาหนองไห้มื้อนี้มีหยังแหน่เนาะ
ที่เขาให้เขาหน้า
มาหน้าคำบางคำบางหยังเกาะไชยะหยัง ไชยะเพชรเนาะย่านว่าไชยะปลาถือกหลายมันหยะ <laughs>
ได้ทำเห็นยาดำเจ๊จ้า หาหกไห้พูด
บรรยากาศอีกมุมหนึ่งบัดนี้ นี่อยู่ทางนี้ละ
กะบ่ฮอดมันได้มันโพดไป
พูน แล้วแล้วเด้อบัดนี้เด้อพอดีเลิกขึ้นมาตอนเพล เลิกมากินข้าวง่ายแล้วนี่ได้
ขึ้นพักผ่อนน่ะได
ขึ้นพัก้ผ่อนแล้วบ่
ช่วยเลย
ปา
แรงลกกะ
โธ่
ลงลกกะดับตามันมาแรงอื่นซับ้
โอ มื้ออื่นเช้าแล้วบ่
อื่นกันแล้วพักผ่อน
มื้ออื่นหรือตอนแลง
โดกันแล้วขับแรงแล้วสับมาเช้าเขาแกงมาแรงเขาหนึ่ง
อืม นั่นเจ้าของหน้ากำลังขึ้นมาเด้อนี่เด้อ
พักเที่ยงแล้วแดดแล้ว
โอ้ได้ยังหันมา
พักเที่ยว
ได้พักติ้วบ่ ปาโธ่นี่เถียงหน้าน้อย
เถียงเก่าเถียงเก่าตัวนี้
ปาตัวนี้แหละมันคักนี่ตัวเก่านี่ล่ะโอ้
ปลุกมาอยู่พ้น
คักอีหลีเนาะ
อันนี้เถียงเก่า
นี่มันก็เป็นตาอยู่ตีอยู่นี่มีห่มมีเงา
เก่าก็อยู่ได้เนาะ
อืมนี่ เป็นบ้าน บ้านหน้านี่เนาะ อยู่บ้านหน้า อยู่บ้านหน้ามีเถียงใหม่เถียงเก่า มีครบเบิด ทั้งเถียงใหม่พร้อมทั้งเถียงเก่านำ พาเลาะเบิ่ง ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ตามหัวตามแค บัดนี้สิพาเข้าสวนเด้อพี่น้องเด้อ พูดทั้งนั้นล่ะสวนสิพาไปเบิ่งสวนว่ามันมีหยังเนาะอยู่ในสวน อันนี้แม่นข้าวไร่เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวไร่นี่ปาโธ่สังผัดมางามแท้เนาะนี่เนาะเกินจังแม่นว่างาม เบิ่งผู้ ก็บักใหญ่บักใหญ่เนาะ โอ้หอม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 ข้าวไร่ ส่ำนี้ก็หอมแล้ว ปาโธ่ เครือหมากโม่หมากแตง แตงธรรมชาติหมากโม่ธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อนี่ เออยังบ่ทันเป็นหมากซ้ำนี่ หากะลามเครือ นั่นเด้ หากะลามเครือเป็นเครือหมากโม่เนาะ เครือนี่เครือหมากแตงนี่ ปลูกผสมกันกับข้าว ตามทุ่งไร่ อันนี้ทุ่งไร่เนาะค่อยโอ้ยบักกว้างๆเลยนี่เขาก็งามงาม อันนี้แม่นเลาะเบิ่งน้ำทุ่งไร่เนาะ ทุ่งนาก็อยู่ลุ่มพุ่นล่ะทุ่งนาก็ได้ เลาะทุ่งไร่อันนี้ก็สิพามาเบิ่งมาชมอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เขตหน้าหนองไห้นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้แต่ก่อนหันเป็นป่าเป็นดงเด้อ เดี๋ยวนี้หันแปลนหมดแล้วเป็นหัวเป็นสวนเพิ่น มื้อนี้ธรรมชาติงามงามพี่น้อง จะพาย่างเลาะเบิ่งเนาะ ขึ้นไปแถวเทิงนี่แม่นเป็นสวนยางเนาะ นี่ก็พาเลาะอีกเนาะสวน เป็นสวนหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่หนองไห้คือเก่านี่ล่ะหากแต่ว่า อยู่บนนี่ถือว่าได้ถ่ายทำ อยู่ในสวนของเจมีเพิ่นเนาะ เพิ่นปลูกมะเขียบปลูกหยังเพิ่นว่าเต็มที่อยู่แถวนี้ป๊าดโธ่เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย โอ้ พามาเบิ่งความสวยความงามพี่น้องของธรรมชาติ เป็นตามาเที่ยวมาชมได้อยู่นี่เนาะเป็นตามาเล่นมาหลินมาหัวมาเที่ยวมาชมพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบู๊คัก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  เหมาะสมเหมาะสมพี่น้อง อยู่นี่ก็มีหนองสระ ก็มีบ่อนเลี้ยงปลาอีกพี่น้องเอ้ยสำหรับไว้อยู่ไว้กิน ประจำมื้อประจำวันเนาะ โอ้ยกันจึงแม่นเหมาะสม ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนานี่เป็นตาเบิ่งเป็นตาชมพี่น้อง อ่าโธ่วิวนี่ก็ถือว่า งาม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 ขนาดเลย มาเบิ่งมาเที่ยวมาชมพามาเที่ยวป่าเที่ยวดงพี่น้องเอ้ย คันสั่นก็ถือว่ามาฮอดนี้เนาะ ขอขอบอกขอบใจนำผู้ที่ได้เข้ามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้เนาะ ฉะนั้นขอให้ทุกทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเบิดสุขคู่สุขคนเด้อบัดนี้ ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สบายดีพี่น้อง บายบายโอกาสหน้าพบกันใหม่เด้อมื้อนี้โอเคโอเค นะสิได้พาขึ้นภูก่อน ขึ้นภูก่อนจักบาทต้องได้ใส่ แนวผ้าบืนแน่เนาะ คันสั่นแล้วบ่ได้ละ โอ้ยไป เกินผม เพื่อชีวิตบ่ง่ายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเกยเนาะเกยผู้ผู้น้อยก็ว่าแม่นเป็นสันสันผู้หน่อยหนึง นี่ๆๆๆๆเห็นบ่ขึ้นไปบ่ได้แล้วบัดนี้โอ้ จอดซะก่อนจอดซะก่อนมันสิพาลง <laughs> เออจอดก่อนจอดก่อนบัดนี้เนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องก้อย
กดแชร์ให้น้องก้อยน้องหมวย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย